สวัสดีค่ะพี่ๆเครือข่ายทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตั้ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทางเครือข่าย ดี เอส ไอ ทุกท่านครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าส่วนเครือข่ายของเราเนี่ยในแต่ละปีนะคะมีกิจกรรมที่ต้องจัดเนี่ยหลักๆคืออะไรบ้างอันแรกที่หนูทราบมาเลยก็คือกิจกรรมพัฒนาศักยภาพสมาชิกเครือข่ายใช่ไหมคะพี่ตั้มช่วยสโคปรายละเอียดให้หนูหน่อยได้ไหมว่ามัน
ใช่ครับ ก็คือ เอ่อ ในการที่ทางส่วนเครือข่ายภาคประชาชน
ค่ะ
ได้ทำกิจกรรมเนี่ย เพื่อเป็นการคล้ายๆเอาองค์ความรู้ในด้านต่างๆไปให้ทางเครือข่าย
ค่ะ
เพื่อ
ค่ะ
มีตั้งแต่การพัฒนาศักยภาพเครือข่ายให้
ค่ะ
รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการรวบรวมพยานหลักฐาน เทคนิคทางนิติวิทยาศาสตร์ เทคนิคทางด้านการข่าวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นหลักสูตรทางด้านหลักสูตรหลักเลยของเครือข่ายของเราทุกท่าน
อืม
ซึ่งเราจะได้รับความร่วมมือจากทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งที่พี่เคยไปเป็นวิทยากรด้วย แล้วก็ไปร่วมด้วยหลายๆครั้งเนี่ย จะเห็นเลยศักยภาพของแกนนำเราเนี่ย อินมากในการทำฐานแต่ละฐานนะ
<laughs> ใช่
แล้วการออกแบบกิจกรรมเราก็แบบสนุกสนาน
ค่ะ
มี เอ่อ ยิงระเบิด เผากระท่อมอะไรกันด้วย เพื่อให้ เพื่อจะตีกันเป็นเลือดอาบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพื่อเป็นหลักฐานในการที่จะรวบรวมพยานหลักฐานเป็น เป็นข้อมูลให้ได้เยอะที่สุด
ก็เป็นกิจกรรมที่ได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกสนาน
สนุกสนานร้อนด้วย
นะคะ ร้อนด้วยค่ะ
<laughs> เพราะต้อง เพราะว่าต้องเป็นนักนิติวิทยาศาสตร์จริงๆ
ค่ะ
แต่ว่าคือเราก็ยังทราบกันอยู่ว่าเราไม่ได้เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่เนาะ แต่ว่าเราก็จะเป็นในฐานะผู้ช่วยผู้อำนวยความสะดวกในการรวบรวมพยานหลักฐานให้กับทางเจ้าหน้าที่จ้ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอีกกิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมเปิดศูนย์รับข้อมูลข่าวสารและเผยแพร่อาชญากรรมคดีพิเศษนะคะ
ครับ
กิจกรรมนี้เปิดศูนย์รับข้อมูลข่าวสารไปเพื่ออะไรอะคะพี่ตั้ม
เพื่อนำ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีการเปิดศูนย์หลายๆศูนย์ทั่วประเทศขึ้น สิ่งที่เราได้เราคือ ดี เอส ไอ นะ ได้เอามาพัฒนาเพื่อจะเอาข้อมูลต่างๆในทั่วพื้นที่เนื่องจากของเราเนี่ยกรมสอบสวนคดีพิเศษเรามีพื้นที่ทางส่วนกลาง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งที่แล้วก็มีทางภูมิภาคสิบที่ซึ่งไม่ครอบคลุมในพื้นที่และทุกจังหวัด
ค่ะ
ซึ่งอาชญากรรมพิเศษเนี่ยอาจเกิดได้ในทุกพื้นที่ ดังนั้นทั้งเครือข่ายและศูนย์รับเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็น center
อื
ในการรับเรื่องราวในระดับพื้นที่เพื่อจะนำมาตรวจสอบสืบสวนแล้วก็พัฒนามามาเป็นเรื่องการสอบสวนคดีพิเศษ
ม ค่ะ อืมเหมือนกับว่าแบบส่งเรื่องไปที่ย่อยแล้วก็มาที่ใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม่คะถ้าให้เข้าใจง่ายๆโอเคค่ะแล้วก็ได้ยินมาว่ามีอีกกิจหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรมรับฟังความคิดเห็นของเครือข่ายภาคประชาชนนะคะแล้วก็รางวัลต้นแบบคนดี
ใช ใช่
ดี เอส ไอ อันนี้คือเป็นยังไงเหรอคะ
กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยจะกำหนดยุทธศาสตร์ของกรมในการที่จะขับเคลื่อนว่ากรมจะไปทิศทางไหนเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้คิดจากเรานี่คือ ตอบในฐานะเอ่อผอ.ส่วนยุทธศาสตร์ด้วยเนาะว่าเราไม่ได้คิดเฉพาะในหน่วยพวกข้าราชการด้วยกันเท่านั้นในการกำหนดยุทธศาสตร์ของแต่ละปีของกรมเนี่ยนะฮะเรามียุทธศาสตร์ระยะยาวซึ่งการที่กำหนดเนี่ยเราจะต้องนอกจากความคิดเห็นมาจากทางผู้บริหารและคณะและตัวเจ้าหน้าที่ในกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยเราจะไปรับความคิดเห็นจากเครือข่ายภาคประชาชนอันนี้สำคัญเลย
ค่ะ ค่ะ
เครือข่ายภาครัฐเครือข่ายระหว่างประเทศแล้วก็เครือข่ายสื่อมวลชนทั้งหลายในการที่จะกำหนดมาเป็นยุทธศาสตร์และรวมทั้งกิจกรรมของเครือข่ายด้วยก็จะมีแยกย่อยไปอีกว่าในแต่ละปีทางเครือข่ายภาคประชาชนอยากจะได้อะไรเราไม่ได้คิดขึ้นืเองเจ้าหน้าที่ไม่ได้คิด
อ ม ค่ะ
แต่มาจากความต้องการคือให้ระเบิดจากข้างในว่าเขาต้องการอะไรก็นำมาซึ่งศักยภาพเอ่อนำมาซึ่งกิจกรรมที่
ค่ะ ค่ะ
น้องไข่มุกถามว่าเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
อีกอันหนึ่งนะครับเครือข่ายต้นแบบเมื่อสักครู่ที่พี่เล่าให้ฟังไปว่าเรามีเครือข่ายภาคประชาชนเครือข่ายภาครัฐเครือข่ายภาค
ค่ะ ค่ะ เอกชนสื่อมวลชน
เอกชนต่างประเทศสื่อมวลชน
ค่ะ
ซึ่งในแต่ละปีหรือหลายๆปีเนี่ยทางเครือข่ายพวกนี้ก็ได้ทำงานนอกจากทำงานกับทางส่วนเครือข่ายแล้วก็ทำงานกับกองคดีต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งในแต่ละปีเราก็จะคัดเลือกเครือข่ายเชิดเชิดชูเกียรติแล้วก็
อืม
ชื่นชมท่านที่ท่านได้ร่วมงานทำให้กรมเราสามารถขับเคลื่อนงานในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมพิเศษได้
อืมเหมือนเป็นรางวัลแจกรางวัลใช่ไหมคะ
ใช่แล้วซึ่งแต่ละปีก็สนุกสนานเอิกเกริกนะเพราะว่าเรา
ค่ะ
ชวนกันมาทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ
เสียดายปีนี้จังเลย
<laughs> ใช่แล้วก็หลายๆปีท่านปลัดหรือท่านรัฐมนตรีก็จะมาร่วมเป็นเกียรติให้ให้รางวัลเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในวันนั้นก็จะมีการเสวนาของเครือข่ายว่าคล้ายๆเป็นการถอดบทเรียนว่าที่ท่านได้รับรางวัลนั้นมีเอ่อจุดดีอย่างไรเพื่อจะให้เครือข่ายทั้งหลายเนี่ยพัฒนาศักยภาพตนเองเพื่อจะได้มาเป็นเครือข่ายต้นแบบของดี
อืม ค่ะ
เอส ไอ
เป็นกิจกรรมที่ดีเลยนะคะ
ดีมากเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ทั้งหมดที่พูดมาวันนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นตามนโยบายและยุทธศาสตร์ของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปดูกันว่าศูนย์รับข้อมูลข่าวสารของกรมสอบสวนคดีพิเศษมีที่ไหนบ้างค่ะ
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ